สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะนะครับในวันนี้ถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะมากๆครับเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมค่อนข้างมีหลากหลายลีกหลากหลายทีมครับที่น่าสนใจให้เราทำกำไรในค่ำคืนนี้ แต่ที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับผมคือถ้าหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยติดขัดปัญหาด้านการลงทุนกีฬาฟุตบอลนะครับสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับช่องทางการติดต่อเนมปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการหยิบสถิติของทีมฟุตบอลแต่ละทีมครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยได้รับฟังและนำไปลงทุนกัน ซึ่งแน่นอนครับเนมได้ย้ำกับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านไปในทุกๆคลิปแล้วว่าสถิติที่เนมได้หยิบมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังนั้นไม่มีอะไรการันตีได้เลยครับว่าจะถูกตามบทวิเคราะห์ 100% คือเราจะพูดง่ายๆเลยนะครับถ้าหากเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดเนี่ยฟังแล้วขัดหูขัดใจครับก็สามารถเลือกเชียร์ทีมตรงข้ามได้เลย และก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมเนมก็ต้องฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เนมได้มาอัปเดตใหม่ในทุกๆวัน และก่อนที่เราจะไปรับฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมเนมจะพาเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับไปฟังบทสรุปของเมื่อวานกันก่อนดีกว่า แล้วเราค่อยกลับมาฟังบทวิเคราะห์ในวันนี้ เราไปเริ่มคู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านเนี่ยมาอยู่กันในศึกเซเรียอาอิตาลีครับซึ่งอยู่กันในบ้านของซัสซาโลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่าและสำหรับบอลเต็งคู่แรกของเรานะครับผมเนมก็ได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างซัสซาโลครับด้วยราคาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก และเมื่อจบเกม 90 นาทีนะครับผมน่าเสียดายมากๆที่เจ้าบ้านอย่างซัสซาโลครับไม่สามารถคว้าชัยชนะจากทีมเยือนอย่างซาแลนิตาน่ามาได้ ในวันนี้เจ้าบ้านอย่างซัสซาโลครับตีเสมอขึ้นมาได้เนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยมากๆแล้วครับเพราะฉะนั้นบินบอลเต็งคู่แรกของเรานั้นยังไม่ผ่านประตูชัยที่เราได้กำหนดไว้นะครับไม่เป็นไรครับเราไปดูคู่ที่ 2 กันบ้างครับเพื่อนๆเพราะในคู่ที่2เนมก็ยังคงอยู่กันในศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับอยู่กันในบ้านของเจนัวเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเวโรนาและสำหรับบอลเต็งคู่ที่ 2 ของเรานะครับผมเนมก็ได้ให้เพื่อนๆเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเจนัวครับด้วยราคาต่อปอทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆได้จริงๆครับพอจบ 90 นาทีเนี่ยเจ้าบ้านอย่างเจนัวสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่1-0 และสำหรับบอลเต็งในคู่ที่ 2 ของเรานะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆหน้าช่อง YouTube และเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่ม VIP ทุกท่านเลยทำเงินทำกำไรไปให้แบบเต็มๆคำอีก1บิน เราไปต่อกันในคู่ที่ 3 เลยนะครับซึ่งในคู่ที่ 3 เนมได้พาทุกท่านเดินทางไปอยู่ในศึกบุนเดสลีกาครับซึ่งอยู่กันในบ้านของมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างโวล์ฟบวกและสำหรับบอลเต็งคู่ที่ 3 ของเนมนะครับเนมได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างมึนเช่นกลัดบักครับด้วยราคาต่อปอค่าน้ำล้นๆเลยนะครับผมคู่นี้ทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อีกแล้ว 1 คู่เพราะเมื่อจบ 90 นาทีนะครับเจ้าบ้านอย่างมึนเช่นกลัดบักครับสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่4-0 จบสกอร์แบบทิ้งห่างทีมเยือนไปเลยนะครับทำให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านเนี่ยกินกันไปแบบเต็มๆคำอีก1บิน และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงคู่ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งในคู่ที่ 4 ของเราเนี่ยเนมได้พาทุกท่านครับมาอยู่ในศึกลาลิกาสเปนซึ่งอยู่กันในบ้านของแอตเลติกบิลเบาเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซลตาบิโกแล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมเราก็เลือกลงทุนไปที่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้จริงๆครับพอจบ 90 นาทีเนี่ยทั้งคู่จบสกอร์ไปได้ที่4-3 เป็นแอตเลติกบิลเบาครับที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านไปได้สำเร็จ แล้วในตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในคู่สุดท้ายของเรานี้นะครับอยู่กันในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับซึ่งอยู่กันในบ้านของแบล็กเบิร์นโลเวอร์เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเปรสตันและสำหรับในคู่สุดท้ายของเรานะครับคู่นี้เนมได้ให้เพื่อนๆเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นโลเวอร์ครับเป็นราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกแต่ผิดคาดครับเพื่อนๆพอจบ 90 นาทีเป็นเปรสตันที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับไปบ้านได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-1ทำให้บินบอลเต็งในคู่สุดท้ายของเราเนี่ยยังไม่ผ่านประตูชัยที่เนมได้กำหนดไว้และบทวิเคราะห์ประจำวันเสาร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2566 นะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยซึ่งคู่แรกเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอยู่กันในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์แล้วสถิติของเจ้าบ้านอย่างแมนยูนะครับมีโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 11 นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง 6 นัดครับเสมอไป0แล้วก็แพ้ไปถึง 5 นัดซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 54.5% ส่วนสถิติการเล่นในบ้านนะครับผมมีโอกาสเปิดบ้านไปแล้ว 6 นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ 3 นัดครับไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดซึ่งแน่นอน win rate อยู่ที่ 50% ไปดูสถิติของทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์กันเลยดีกว่าครับลงสนามไปแล้ว 11 นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 9.1% และสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้านถึง 6 นัดครับคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 16.7% เท่านั้นไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง 2 นัดเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดซึ่งนัดล่าสุดนะครับผมมีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโคเปเฮเกนครับแต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านของตัวเองได้สำเร็จนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างโคเปเฮเกนที่รักษา 3 แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่4-3 แต่ถ้าเรากลับมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเจ้าบ้านอย่างแมนยูครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรเลยครับ5นัดล่าสุดของเขานั้นคว้าชัยชนะไปเพียง 2 นัดเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดและเมื่อนัดล่าสุดครับแมนยูมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับแต่ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของทีมเยือนไว้ได้นะครับผมเป็นนิวคาสเซิลที่บุกมาคว้าชัยชนะกลับบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่3-0และฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์นะครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเพราะคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับเสมอไป 2 นัดแล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมลูตันทาวน์เนี่ยมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับและไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับเพื่อนๆทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นครับจบสกอร์ไปได้ที่1-1แต่ถ้าเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของลูตันทาวน์นะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับคว้าชัยชนะมาได้เพียง 1 นัดเท่านั้นเสมอกัน 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัดแต่เมื่อนัดล่าสุดนะครับลูตันทาวน์ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของแอสตันวิลล่าครับแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-1 และสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมมีโอกาสเตะด้วยกันเพียง1นัดเท่านั้นครับเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยเป็นลูตันทาวน์ที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับแต่ว่าเป็นทีมเยือนอย่างแมนยูที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จครับแล้วจบสกอร์แบบทิ้งห่างเจ้าบ้านไปเลยจบสกอร์ได้ที่3-0เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับขึ้นไปต่ออยู่ที่4ราคาและในราคาแรกครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างแมนยูเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งและส่วนราคาที่2นั้นไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงลูกควบลูกครึ่งครับและราคาที่3เนี่ยไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งควบ2ส่วนราคาสุดท้ายครับไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียง1ลูกเท่านั้นแล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมชอบไปที่ทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์มากกว่าครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ครับเป็นราคารองอยู่ที่1ลูกครึ่งทำเงินทำกำไรกับเราได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่นี้และในตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่ที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอยู่กันในบ้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่สถิติล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลค่อนข้างน่ากลัวอยู่พอสมควรเลยนะครับผมฤดูกาลนี้ลงสนามไปแล้ว11นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้ถึง7นัดครับเสมอไป3แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นซึ่ง win rate พุ่งไปอยู่ที่ 63.6% และสถิติการเล่นในบ้านเนี่ยก็น่ากลัวมากๆเลยเปิดบ้านไปแล้ว6นัดครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง4นัดเสมอไป2และยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยนะครับผมซึ่ง win rate พุ่งไปได้ที่ 66.7% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะ11นัดล่าสุดที่เขาลงสนามไปเนี่ยคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป1ครับแล้วก็แพ้ไปถึง9นัดซึ่ง win rate ขึ้นไปได้แค่เพียง 9.1% และสถิติการออกไปเล่นนอกบ้านนะครับผมเบอร์ลี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับออกไปเตะนอกบ้าน5นัดคว้าชัยชนะกลับบ้านได้เพียง1นัดเท่านั้นครับเสมอไป1แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 20% เท่านั้นเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลกันเลยนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยคว้าชัยชนะไปได้ถึง3นัดไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง2นัดเท่านั้นเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของอาร์เซนอลกันเลยนะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยคว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดครับเสมอกัน1นัดและยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยและเมื่อนัดล่าสุดของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเซบีย่าครับแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่2-0ไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่กันเลยครับ5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยเพราะเบอร์ลี่เองนั้นคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับไม่เสมอทีมไหนด้วยแล้วก็แพ้รวดไปถึง5นัดแต่ถ้าเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเบอร์ลี่ครับดูดีขึ้นมานิดนึงครับเพื่อนๆนิดนึงจริงๆนะครับเพราะคว้าชัยชนะมาได้เพียง1นัดเท่านั้นครับแต่ก็ยังไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปได้ถึง4นัดและเมื่อนัดล่าสุดครับเบอร์ลี่ก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของเอเวอร์ตันนะครับผมแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันครับที่สามารถรักษา3แต้มไว้ในบ้านของตัวเองได้สำเร็จครับจบสกอร์แบบทิ้งห่างทีมเยือนไปอยู่พอสมควรเลยนะครับผมจบสกอร์ไปได้ที่3-0แล้วสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างปืนใหญ่ของเราครับสามารถคว้าชัยชนะจากเบอร์ลี่มาได้เพียง1นัดเท่านั้นครับเสมอกัน3นัดแล้วก็พลาดท่าแพ้กับเบอร์ลี่ไป1นัดเมื่อนัดล่าสุดครับเป็นอาร์เซนอลที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นแต่เมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 เลยนะครับผมซึ่งในปีนี้อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอน เพราะฉะนั้นนะครับเราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่าครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ 4 ราคา แล้วในราคาแรกครับก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลเนี่ยขึ้นไปต่ออยู่ที่ 2 ลูกครับก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมในราคาที่ 2 นั้นไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียง 1 ลูกครึ่งควบ 2 และราคาที่ 3 ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งส่วนราคาสุดท้ายนะครับผมก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียง 1 ลูกครึ่งเท่านั้น และสำหรับคู่นี้นะครับผมส่วนตัวใจชอบอาร์เซนอลอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ด้วยราคาที่เปิดออกมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นเราจะหนีไปเล่นที่สกอร์สูงดีกว่าสกอร์สูง 3 ลูกนะครับเพื่อนๆทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนครับแค่ทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 3 เม็ดแน่นอนครับสำหรับในวันนี้ แล้วในตอนนี้ครับเนมได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่ที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอยู่กันในศึกบุนเดสลีกาครับอยู่กันในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลและสถิติล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยมีโอกาสลงสนามไปแล้วถึง 10 นัดครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 8 นัดเสมอไป 2 และยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยนะครับผมในฤดูกาลนี้เนี่ย win rate ขึ้นไปได้ที่ 80%แล้วสถิติของเจ้าบ้านอย่างเสือใต้ของเรานะครับผม 5 นัดล่าสุดของเขาที่เปิดบ้านเนี่ยคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 4 นัดครับเสมอกัน 1 นัด และยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยนะครับผมซึ่ง win rate ก็ขึ้นไปได้ที่ 80%ไปดูสถิติของทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลกันบ้างดีกว่านะครับผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับในฤดูกาลนี้เนี่ยลงสนามไปแล้วถึง 10 นัดคว้าชัยชนะไปได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอกัน 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 6 ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 30%และสถิติการออกไปเตะนอกบ้านของไฮเดนเฮลครับค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมออกไปเตะนอกบ้าน 5 นัดเนี่ยคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับเสมอไปเพียง 1 นัดเท่านั้นแล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดครับซึ่ง win rate ไม่ขึ้นให้เราเห็นสัก 1%ไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันเลยครับ 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 4 นัดครับไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้ไปเพียง 1 นัดเท่านั้น ไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของเสือใต้บาเยิร์นกันบ้างดีกว่านะครับผม 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวมากๆครับเพื่อนๆคว้าชัยชนะมาได้รวดถึง 5 นัดครับไม่เสมอแล้วก็ไม่แบ่งแต้มให้กับทีมไหนเลยและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกาลาตาสลายครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแต่เป็นเจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองมาได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-1 ต่อไปเป็นฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลนะครับผม 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับคว้าชัยชนะมาได้เพียง 1 นัดเท่านั้นไม่เสมอกับทีมไหนเลยแล้วก็แพ้รวดไปถึง 4 นัด และเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมไฮเดนเฮลก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสตุตการ์ดครับแล้วเป็นเจ้าบ้านอย่างไฮเดนเฮลที่คว้าชัยชนะมาได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่2-0 แต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของไฮเดนเฮลครับดู 5 นัดล่าสุดก็พอแล้วครับเพื่อนๆค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับไม่เสมอทีมไหนด้วยแล้วก็แพ้รวดไปถึง 5 นัดและเมื่อนัดล่าสุดครับไฮเดนเฮลก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของมึนเช่นกลัดบักนะครับแต่ไม่สามารถทำอะไรเจ้าบ้านได้เลยครับเป็นเจ้าบ้านอย่างมินเช่นกลัดบักครับที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จแล้วจบสกอร์ไปได้ที่3-1แล้วสำหรับ head to head คู่นี้นะครับผมมีโอกาสเจอหน้ากันเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับเมื่อนัดล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 ครับเป็นเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกที่เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลและเมื่อนัดล่าสุดนี้นะครับผมเป็นเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกครับที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จจบสกอร์ไปได้ที่5-4 เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งก็เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มกันได้แค่เพียง2ราคาเท่านั้นและในราคาแรกนะครับผมก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับขึ้นไปต่ออยู่ที่3ลูกถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมและราคาที่2ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งสำหรับเนมในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมก็ชอบเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกครับแต่ด้วยราคาที่เปิดออกมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นเราจะหนีไปเล่นที่สกอร์สูงดีกว่าครับเพื่อนๆมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเราจะเลือกเล่นไปที่สกอร์สูง4ลูกครึ่งครับทำเงินทำกำไรได้อย่างแน่นอนแล้วในตอนนี้นะครับเนมก็ได้พาทุกท่านเนี่ยเดินทางมาถึงคู่ที่4เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งในคู่ที่4เราอยู่กันในศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับผมอยู่กันในบ้านของยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างกายาลีสถิติล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะครับผมค่อนข้างน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรเลยครับลงสนามไปแล้วถึง11นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง8ครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 72.7% แล้วสถิติการเปิดบ้านของยูเวนตุสนะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆครับเปิดบ้านไปแล้ว5นัดคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง4นัดครับเสมอกันไป1นัดและยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยซึ่ง win rate พุ่งไปได้ที่ 80% ส่วนสถิติของทีมเยือนอย่างกายาลีค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมลงสนามไปแล้ว11นัดคว้าชัยชนะไปได้เพียง2นัดเท่านั้นเสมอ3แล้วก็แพ้ไปถึง6ครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้เพียง 18.2% เท่านั้นยิ่งสถิติการเล่นนอกบ้านของทีมเยือนอย่างกายาลีค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับออกไปเตะนอกบ้าน5นัดเนี่ยคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดครับซึ่ง win rate ก็ไม่ขึ้นให้เราเห็นสัก 1% ไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสกันเลยครับ5นัดล่าสุดเนี่ยค่อนข้างน่าไว้วางใจมากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง4นัดเสมอไป1และยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของยูเว่กันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดของเขานั้นค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง4นัดครับเสมอกัน1นัดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้กับทีมไหนเลยเมื่อนัดล่าสุดของเขานะครับผมยูเว่เนี่ยมีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเวโรนาครับแล้วก็เป็นยูเว่ที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้สำเร็จครับเพื่อนๆแต่จบสกอร์ไปได้แค่เพียง1-0เท่านั้นเราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างกายาลี่กันเลยครับ5นัดล่าสุดของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าไว้วางใจอยู่พอสมควรนะครับผมพอคว้าชัยชนะไปได้2นัดครับเสมอกัน1แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นแต่ถ้าเราดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของกายาลี่นะครับผมค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยคว้าชัยชนะจากทีมไหนมาไม่ได้เลยครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง3นัดครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับผมกายาลี่มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของอูดิเนเซ่ครับแต่ไม่สามารถทำอะไรกันได้นะครับผมทำได้แค่เพียงแบ่งคะแนนกันไปเท่านั้นแล้วจบสกอร์ได้ที่1-1ครับแล้วสำหรับ Head to Head คู่นี้นะครับผมเราดูเพียง5นัดล่าสุดก็พอแล้วครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ายูเวนตุสเนี่ยคว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดครับเสมอกัน1นัดแล้วก็แพ้ให้กับกายาลี่ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น และเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมกายาลีก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างยูเวนตุสครับแต่เป็นทีมเยือนอย่างยูเวนตุสที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-1เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งในคู่นี้ก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสครับขึ้นไปต่ออยู่ที่4ราคาในราคาแรกครับเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสครับขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งและราคาที่2ครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งและราคาที่3นั้นก็ไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียง1ลูกเท่านั้นส่วนราคาสุดท้ายครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งควบ2และสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมก็จะเลือกลงทุนไปที่สกอร์ต่ำครับเพื่อนๆสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3เนี่ยทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับใจชอบยูเวนตุสเหมือนกันนะครับผมแต่ด้วยราคาที่เปิดมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นเราจะหนีไปเล่นที่สกอร์ต่ำดีกว่าแล้วในตอนนี้นะครับผมเนมก็ได้พาทุกท่านเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในคู่สุดท้ายของเรานั้นเนมพาทุกท่านมาอยู่ในศึกลาลิกาสเปนครับซึ่งอยู่กันในบ้านของเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบาเลนเซียและสถิติล่าสุดของเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะครับผมมีโอกาสลงสนามในฤดูกาลนี้ไปแล้ว12นัดคว้าชัยชนะมาได้ถึง9นัดครับเสมอไป2แล้วก็แพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นซึ่ง win rate พุ่งไปได้ที่ 75% แล้วสถิติการเล่นในบ้านนะครับผมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับลงสนามไปแล้วถึง5นัดครับคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง4นัดเสมอกัน1นัดครับและยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยซึ่ง win rate พุ่งไปได้ที่ 80% ไปดูสถิติของทีมเยือนอย่างบาเลนเซียกันบ้างดีกว่านะครับผมมีโอกาสลงสนามไปแล้วถึง12นัดครับคว้าชัยชนะมาได้เพียง5นัดเท่านั้นเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป4นัดครับซึ่ง win rate มีเพียง 41.7% เท่านั้นและฟอร์มการออกไปเล่นนอกบ้านของทีมเยือนอย่างบาเลนเซียค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมมีโอกาสออกไปเตะนอกบ้าน6นัดครับคว้าชัยชนะกลับบ้านได้1นัดเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2นัดครับซึ่ง win rate ขึ้นไปได้ที่ 16.7% เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวกันเลยดีกว่าครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าไว้ใจมากๆเลยนะครับผมคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้3นัดครับเสมอไป2และยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ถ้าเรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านของราชันชุดขาวนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าไว้ใจมากๆครับคว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดเสมอกัน1และยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยนะครับและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมราชันชุดขาวเองนั้นก็มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งบลากาครับแต่ว่าเป็นเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดที่คว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองมาได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่3-0เราไปดูฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างบาเลนเซียกันบ้างดีกว่าครับ5นัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ประมาทไม่ได้จริงๆนะครับผมคว้าชัยชนะมาได้ถึง3นัดครับเสมอ2นัดและยังไม่เคยแพ้ให้กับทีมไหนเลยแต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านของบาเลนเซียเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผม5นัดล่าสุดของเขาคว้าชัยชนะไปได้เพียง1นัดเท่านั้นเสมอไป3แล้วก็แพ้ไป1นัดและเมื่อนัดล่าสุดครับบาเลนเซียเองก็มีโอกาสบุกไปเตะในบ้านของโรโกนเยสครับแต่ว่าเป็นทีมเยือนอย่างบาเลนเซียที่บุกไปคว้าชัยชนะกลับบ้านมาได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่2-0แล้วสำหรับ head to head คู่นี้นะครับผม5นัดล่าสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรอัลมาดริดครับคว้าชัยชนะไปได้ถึง3นัดเสมอกัน1นัดครับแล้วก็พลาดท่าแพ้กับบาเลนเซียไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นและเมื่อนัดล่าสุดนะครับผมเป็นบาเลนเซียที่มีโอกาสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างราชันชุดขาวครับแต่เมื่อนัดล่าสุดนั้นเป็นเจ้าบ้านอย่างบาเลนเซียที่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านของตัวเองไปได้สำเร็จครับเพื่อนๆแต่จบสกอร์ไปได้แค่เพียง1-0เท่านั้น เราไปดู rate แล้วตารางราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาให้เราเลือกจิ้มเลือกลงทุนสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับผมซึ่งก็เปิดออกมาให้เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับขึ้นไปต่ออยู่ที่ 4 ราคา และในราคาแรกนะครับผมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็ขึ้นไปต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งครับส่วนราคาที่ 2 ก็ไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ 1 ลูกครึ่งควบ 2 และราคาที่3ครับไหลลงมาต่ออยู่แค่เพียงลูกควบลูกครึ่งส่วนราคาสุดท้ายครับไหลขึ้นไปต่ออยู่ที่ 2 ลูกแล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมชอบไปที่เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวมากๆเลยครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราจะเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างราชันชุดขาวครับเรอัลมาดริดต่อ1ลูกครึ่งไม่แพงจนเกินไปครับทำเงินทำกำไรกับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนแล้วสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่เนมจะจากเพื่อนๆไปนะครับผมเนมจะมาพูดบทสรุปวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันแบบสั้นๆอีกหนึ่งรอบไปดูที่คู่แรกกันเลยครับซึ่งในคู่แรกเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมอยู่กันในบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์แล้วสำหรับบอลเต็งคู่แรกของเรานะครับผมเนมก็ได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับเลือกลงทุนไปที่ทีมเยือนอย่างลูตันทาวน์ครับสวนเลยครับเพื่อนๆ1ลูกครึ่งทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนสำหรับคู่แรกของเราไปดูคู่ที่ 2 กันเลยครับในคู่ที่2นะครับผมก็ยังคงอยู่กันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอยู่กันในบ้านของอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่แล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมเพื่อนๆท่านใดเนี่ยจะกดไปที่บอลเต็งอย่างอาร์เซนอลด้วยราคา1ลูกครึ่งก็สามารถทำได้ครับแต่เราจะเลือกลงทุนไปที่สกอร์สูงดีกว่าครับเพื่อนๆลุ้นง่ายลุ้นสบายกว่าครับมีโอกาสเสี่ยงน้อยกว่าด้วยเพราะฉะนั้นบอลเต็งคู่ที่ 2 ของเรานะครับผมเราจะพากันกดไปที่สกอร์สูง 3 ลูกครับทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนไปดูคู่ที่ 3 กันเลยครับซึ่งในคู่ที่ 3 นี้นะครับผมเนมได้พาทุกท่านมาอยู่ในศึกบุนเดสลีกาครับอยู่กันในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไฮเดนเฮลแล้วสำหรับบอลเต็งคู่ที่ 3 ของเรานะครับผมส่วนตัวก็ชอบไปที่เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันครับเพื่อนๆแต่ด้วยราคาที่เปิดออกมาค่อนข้างที่จะสูงจนเกินไปครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหนีไปเล่นที่สกอร์สูง 4 ลูกครึ่งครับทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน และในตอนนี้เนมก็ได้พาทุกท่านนะครับเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในคู่ที่ 4 นี้เราพากันมาอยู่ในศึกเซเรียอาอิตาลีนะครับผมอยู่กันในบ้านของยูเวนตุสเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างไกยาลีแล้วสำหรับในคู่นี้นะครับผมส่วนตัวเนมก็ได้ให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับเลือกลงทุนไปที่สกอร์ต่ำครับสกอร์ต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับสำหรับยูเว่ในวันนี้แล้วตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งอยู่กันในศึกลาลีกาสเปนครับอยู่กันในบ้านของเรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างบาเลนเซียครับและสำหรับในคู่นี้นะครับผมเนมก็จะให้เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับเลือกลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดด้วยราคาต่ออยู่ที่1ลูกครึ่งครับทำเงินทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน
ก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่าน ก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้า ส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับ คลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้ นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับ ก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดู ผมรับประกันให้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลา สรุปผลสิ้นเดือนนะครับ นักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับ ท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแรกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับ และท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลย ในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับ ผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลย วันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ